สวัสดีค่ะ ต้องนะคะ ต้องเป็นเจ้าของตู้กาแฟค่ะ วันนี้พอดีน้อง นะคะ ที่ตลาดบางใหญ่ ต้องมีตู้กาแฟอยู่ตลาดบางใหญ่ สิบเอ็ด ตู้ แต่วันนี้น้องเขาเอาเงินมาให้ ห้า ตู้ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ห้า ตู้ใน หนึ่ง สัปดาห์ ตอนนี้รายได้ลดลงเล็กน้อย เนื่องจากผลกระทบทางโควิด คือเอ่อกาแฟต้องมีรสชาติที่อร่อยมากนะคะ เอ่อ แรงงานนะคะ เป็นตลาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แรงงานที่เขาเข็นผักเข็นเชือดหมูอะไรเงี้ยเขาจะชอบกิน เขากินทีนึงหลายแก้วอะค่ะ เพราะมันแค่ สิบ บาท เขาหยอด สิบ บาทกำไรต่อแก้วคือ ห้า บาทนะคะ มันตอนแรกมองไม่เห็นนะ ห้า บาท แต่ทุกวันนี้ค่ะ มันสร้างรายได้มหาศาลในขณะที่บางอาชีพต้องหยุดไม่มีรายได้ แต่สำหรับต้อง ต้องไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ กับตู้กาแฟ แต่ต้องให้เด็กไปดูแลนะคะ เติมผงกาแฟเพียงวันละครั้งหนึ่งนะคะ เติมแก้ว ถ้าที่ไหนขายดีก็อาจจะต้องเติมแก้วเพิ่มเติม แต่คุณดูสิคะ เงินที่เข้ามาหาต้องในทุกๆวันนะคะ ต้องขอเน้นย้ำว่านี่คือเงินที่เข้ามากับต้องทุกๆวัน กองนี้นะคะ น้องเอามาจากตลาดบางใหญ่ แปดพันสามร้อย บาทนะคะ ซึ่งปกติจะได้หมื่นกว่าบาทนะคะ อันนี้ก็ลดลงเล็กน้อย แล้วก็อันนี้ไม่ใช่แค่ แปดพันสามร้อย นะคะ อันนี้คือ ร่วมๆ เกือบ สองหมื่น ค่ะ เพราะว่ามันมีตู้ที่ปากซอยอีกตามวินมอเตอร์ไซค์ตามอะไรที่ต้องเอาไปตั้งนะคะ อันนี้เยอะแยะแล้วค่ะ อันนี้ฉีดสเปรย์แล้วนะคะ แนะนำนิดนึงการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ ฉีดบนเหรียญเนี่ยนะคะ ฉีดแล้วต้องรอให้แอลกอฮอล์แห้งก่อนเราจะสัมผัสได้นะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์จะฆ่าเชื้อตอนที่ เขาแห้งเท่านั้น ในขณะที่ยังเปียกอยู่เขายังไม่ได้ฆ่าเชื้อนะคะ แต่เหรียญพวกนี้น้องเขาฆ่าเชื้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ อันนี้รวมรวมรวมสองหมื่นบาทนะคะ รวมรวมสองหมื่นบาท นี้รายได้เอ่อ คือ มันไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ เพราะอันนี้คือห้าตู้นะคะ ค่ะ ก็จาก ห้าสิบ ตู้ที่ต้องมี ต้องเดือดร้อนไหม ถามว่าเดือดร้อนไหม ก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ แต่รายได้ลดลงเล็กน้อย เป็นธุรกิจเดียวค่ะ ที่ต้องมองว่า เอ่อ ถ้าไม่เกี่ยวกับพวก เอ่อ ฉีดฆ่าเชื้ออันนั้นนะ คือเขา เขา เขา เขาไม่มีผลกระทบ แต่ธุรกิจอื่นๆนะคะ ต้องคิดว่ามันมีผลกระทบนะ แต่สำหรับธุรกิจที่เราเป็นเจ้าของตู้กาแฟค่ะก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับคน แต่ต้องมีเงินเข้ามาในทุกๆวันแบบนี้ ต้องแฮปปี้แล้วค่ะ ต้องไม่ต้องกลัวแล้วว่าเดี๋ยวเปิดเทอม ต้องจะเอาเงินค่าเทอมที่ไหนให้ลูก ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ ลูกเรียนพิเศษ จะดูแลลูกยังไง ทุกวันนี้มีเงินซื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างจากตู้กาแฟก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ท่านประธานนะคะกิจเจริญกิจเจริญเนาะที่ทำให้ต้องมีรายได้เข้ามาทุกๆวันแบบนี้ต้องเน้นนะคะนี่คือทุกๆวันน้องจะเอาเงินเข้ามาให้สามตู้มั่งห้าตู้มั่งแล้วแต่นะคะอันนี้คือตู้จากตลาดบางใหญ่นะคะแล้วก็จากปากซอยต้องเองเอ่อที่บ้านต้องต้องก็ตั้งอยู่สองตู้นะคะปากซอยบ้านตั้งสองตู้นะคะขายดีมากนะคะ ค่ะ ก็ อยากจะบอกว่า ต้องลงทุนซื้อตู้กาแฟเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะตู้กาแฟลงทุนเพียงครั้งเดียวพอกำหนดสามปีปุ๊บนำตู้เก่าเครื่องชงนะคะนำเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะบริษัทเปลี่ยนเครื่องให้นะคะ มีธุรกิจไหนคะที่ลงทุนครั้งเดียวแล้วมีรายได้ตลอดไปนะคะต้องเน้นว่ามีรายได้ตลอดไปนะคะต้องอยากจะแนะนำธุรกิจดีๆนี้กับให้ผู้ที่มองเห็นโอกาสผู้ที่กล้าตัดสินใจนะคะถ้าใครยังคิดว่ารอก่อนรอให้โควิดจบก่อน ต้องรอต่อไปนะคะเพราะตอนนี้ตู้กาแฟของเราที่บริษัทขายดีทุกวันพอที่โควิดหยุดนะคะโควิดหมด นะคะ ตอนนั้นตู้อาจจะเต็มคุณอาจจะไม่มีที่ลงตู้แล้วอันนี้ด้วยความปรารถนาดีนะคะแล้วก็ทาง ต้องและบริษัทยี่สิบสี่ชั่วโมงคอฟฟี่นะคะขอเป็นกำลังใจเล็กๆส่วนหนึ่งอะค่ะให้กับ พวกเราที่ต่อสู้กับโควิดนะคะเมื่อวานนี้ทางท่านประธานก็นำตู้กาแฟไป มอบที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ที่บางพลีนะคะสองตู้ นะคะเพื่อฟรีเพื่อให้คุณหมอดื่มนะคะอันนี้เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่ที่ทางบริษัทยี่สิบสี่ชั่วโมงคอฟฟี่เนี่ยค่ะเขาเขาร่วมร่วมต้านโควิดเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ะขอบคุณนะคะสำหรับ วิดีโอนี้ที่รับชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ